การวางแผนในการรักษานี่ก็รู้สึกละเอียดมีความคล่องตัวการเคี้ยวการบดของฟันหรืออะไรเนี่ยทุกอย่างเป็นไปตามแผนนี่คือความประทับใจอันหนึ่ง นะ ผมมารักษาฟันนะพูดถึงความประทับใจแล้วมีความประทับใจมากเพราะว่าหมอเป็นหมอหนุ่มที่มีการเรียนรู้มีประสบการณ์แล้วก็มีความสามารถคือเป็นหมอรุ่นใหม่นะมีความรู้ด้านทันตกรรมเท่าที่ประทับใจก็คือสิ่งที่หมอวางแผนไว้เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเป๊ะตรงตามเวลาสะดวกสบายรวดเร็วผลที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างดี ครับ
สำหรับเคสคุณตุลนะครับผม พบคนไข้ครั้งแรกเนี่ยก็ด้วยปัญหาที่ว่า ฟันของคนไข้ที่ได้ทำเป็นสะพานฟันเดิมบนฟันธรรมชาตินะครับมีการขยับ จากการตรวจเนี่ยเราก็พบว่าฟันธรรมชาติที่อยู่ด้านในของสะพานฟันเนี่ยมันเกิดการผุนะครับรวมทั้งจากการเอ็กซเรย์เราพบว่ามันมีการติดเชื้อเป็นหนองที่ปลายรากฟัน ขนาดใหญ่นะครับซึ่งทำให้ผมทำการแผนการรักษาของเราเนี่ยก็คือว่า สะพานฟันชุดนี้จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับตัวรากฟันเดิมที่มีการผุทางด้านในเนี่ยก็ต้องถอนออก การที่ ตัวรากฟันข้างในนั้นมีหนองเนี่ยเราก็ต้องควักเอาถุงหนองอะไรต่างๆออกเพื่อทำความสะอาดนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่รากฟันเทียมเข้าไป ทดแทนทันทีนะครับแล้วก็ มีการเสริมกระดูกร่วมด้วยนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือทำการรักษาเพียงครั้งเดียวนะครับแล้วก็หลังจากที่ได้ทำการใส่รากเทียมแล้วก็เสริมกระดูกเรียบร้อยในการ รักษาแล้วเนี่ยเราก็รอเป็นระยะเวลาประมาณ2เดือนครึ่งนะครับเมื่อครบระยะเวลา2เดือนครึ่งเสร็จเราก็ทำสะพานฟันชุดใหม่นะฮะต่อเข้าไปกับรากฟันเทียมที่เราฝังไว้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการรักษานะครับ
หลังจากทำแล้วก็รู้สึกว่าจะเคี้ยวจะอะไรมันดีขึ้นกว่าเดิมที่สำคัญก็คือ มันแข็งแรงแล้วในครอบครัวผมเนี่ยก็หลังจากผมประทับใจที่มา ทำฟันกับหมอหนุ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ขึ้นมาแล้วก็สามารถ ทันตามเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไป